ความตายเป็นสมบัติของมนุษยชาติ ทุกชาติทุกศาสนา ทุกภาษาทุกประเทศ ทุกลัทธิทุกนิกาย ไม่ว่าใครจะมีความเชื่อ ความศรัทธาต่อสิ่งใด แต่ความตายก็ยังเป็นสมบัติของทุกคน ไม่เลือกศาสนาไม่เลือกภาษาใดทั้งสิ้น ผู้ที่พิจารณาความจริงอยู่เสมอ ย่อมเป็นผู้เข้าถึงความสงบ ได้อย่างสันติสุข สิ่งสิ่งนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นจากการสร้างของใคร มันไม่ได้ตั้งอยู่และไม่ได้ดับไป ไม่มีผู้สร้างและไม่มีผู้ทำลาย ความตายนี้จึงเป็นสมบัติของสรรพสิ่งอย่างแท้จริง ผู้ที่รู้ความจริงอันนี้ ย่อมละทิ้งซึ่งความยึดติดทั้งหลาย ผู้ที่ไม่รู้ความจริงข้อนี้ ย่อมยึดมั่นต่อทุกๆสิ่ง ประหนึ่งว่า สิ่งสิ่งนั้นเป็นของของตน เขาจะกลัวความตาย กลัวการพลัดพราก ซึ่งแท้ที่จริงแล้วสมบัติชิ้นนี้ มันก็เป็นของทุกๆคนอยู่แล้ว แม้จะกลัวเช่นไร เขาก็ต้องประสบพบเจอกับความตาย ความที่กลัวตายนั่นแหละ แสดงออกถึงความยึดมั่นถือมั่น ในขันธ์ทั้งหลาย ในสิ่งทั้งหลาย นักศึกษาธรรมจึงควรเอาความตายนี้มาเป็นแม่บทในการศึกษา ถ้าเรารู้ซึ้งในความตาย เราจะรู้ซึ้งในทุกๆสิ่ง รู้แจ้งในพระไตรปิฎกทุกๆข้อ เพียงแค่ยกความตายนี้มาพิจารณาอยู่เนืองๆ เมื่อเรายอมรับความตาย เมื่อจิตยอมรับความตาย เข้าถึงความสงบ เพราะเหตุแห่งการละ ความไม่ยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์ภายนอก ความไม่ยึดมั่นถือมั่นในกายสังขาร ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้ ว่าเป็นของเรา เขาย่อมสลัดทิ้งซึ่งความกลัวตาย การยอมรับสิ่งเหล่านี้ ความกลัวตายนั้น ย่อมมลายหายไปจากจิต เมื่อความกลัวตายนั้นได้หายไปจากจิตแล้ว จิตที่เหลืออยู่ก็จะมีแต่จิตล้วนๆ ไม่เป็นไปเพื่อการปรุง เพื่ออนาคต ไม่ยึดติดในสิ่งที่ล่วงลับมาแล้ว ความอิสระเด็ดขาดจากความยึดมั่นถือมั่นย่อมปรากฏแก่จิตผู้นั้นโดยสิ้นเชิง การศึกษาพุทธธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อเราศึกษาความจริง มองที่ความจริง เราก็จะเห็นสัจธรรม เมื่อความกลัวไม่มี ความอยากก็ไม่มี มีแต่ความอาถรรพ์ความสงบ มีแต่ความสันติในโลกนี้ และโลกนี้ก็จะเต็มไปด้วยความสงบ แม้ว่าเหตุการณ์ที่แวดล้อมอยู่ จะเต็มไปด้วยการคละกันอยู่ ซึ่งความวุ่นวาย แต่จิตของผู้เห็นแจ้งแล้วในชีวิตทั้งหลาย ในความตายนี้ จะไม่สะทกสะท้านต่อสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นเลย สิ่งนี้เรียกว่าพุทธภาวะ ดังนั้นพุทธภาวะนั้นไม่ได้อยู่ที่ใดเลย อยู่ที่นี่แหละ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นความบริสุทธิ์อยู่โดยสิ้นเชิง เมื่อปราศจากความยึดมั่นถือมั่น เพราะความเห็นถูกปรากฏในความจริงทั้งหลาย ใครจะเป็นอะไร จะเป็นสูงเป็นต่ำ จิตดวงนี้ก็ไม่ได้เอนเอียงไปสู่ความสูงความต่ำนั้นเลย ไม่ได้เกิดความอัศจรรย์ใดๆในโลกนี้ เพราะจิตแสดงความอัศจรรย์ให้เห็นเด่นชัดแล้ว ธรรมะของพระพุทธเจ้าได้แสดงความอัศจรรย์ให้เห็นเด่นชัดอยู่ในจิตนี้แล้ว ดังนั้นปาฏิหาริย์ต่างๆทางภายนอก จึงไม่สามารถโน้มน้าวจิตใจของผู้ที่เห็นความตายอย่างแจ่มแจ้งแล้ว ไปสู่การหลงไหลอีกไม่ การวิงวอนขอชีวิตจักไม่เกิดขึ้น การวิงวอนขอไม่ให้เจ็บไม่ให้ไข้ย่อมไม่เกิดขึ้น การวิงวอนขอเอกลาภในอนาคตย่อมไม่เกิดขึ้นในขณะที่กระทำบุญสร้างกุศลชนิดต่างๆ มันต่างกันกับปุถุชนทั่วไป ที่ไม่เห็นความจริงข้อนี้ เมื่อกระทำบุญเขาย่อมปรารถนาสิ่งต่างๆ มุ่งหวังในอนาคต เขาย่อมสร้างภพสร้างชาติให้เกิดขึ้น และบุญของเขาจะหล่นหายไปทันที เมื่อความอยากเข้าไปแทรกแซง เมื่อตัวตนที่ตั้งเอาในบุญนั้น ปรากฏ บุญนั้นก็หายไป เหลือแต่ ความเป็นตัวเป็นตนล้วนๆ ในสภาวะแห่งผู้รู้แจ้งในความตายนี้ ย่อมไม่เกิดไม่ดับ ไปตามอาการใดๆ ความมั่นคงย่อมมีอยู่ ในพุทธภาวะนั่นเอง จิตไม่กระเพื่อมไม่หวั่นไหว ต่อโลกธรรม ลาภยศสรรเสริญใดๆ การใช้ชีวิต ก็ใช้ชีวิตไปตามเหตุและปัจจัย เขาจะทำบุญก็ต่อเมื่อเหตุปัจจัยนั้นมาถึง การให้ทานเพื่อสละความโลภ การมีศีลเพื่อสละความโกรธ การภาวนาเพื่อสละความหลง ทานศีลภาวนา ย่อมมีอยู่ในใจของเขาแล้วตลอดกาล เพราะผู้รู้แจ้ง ย่อมคลายความยึดมั่นถือมั่นออกเสียจนหมดสิ้น เมื่อจิตว่างเปล่า ความคิดจะเป็นตัวเป็นตนมันไม่มี ดังนั้นความโกรธย่อมไม่เกิดขึ้น เรียกว่า อภัยทานเต็มเปี่ยม การให้เต็มเปี่ยม เมื่อเกิดการให้การอนุเคราะห์สงเคราะห์ใดๆเกิดขึ้น ความรู้สึกที่ว่า จะนำมาซึ่งผลบุญต่างๆเขาย่อมไม่มี ย่อมไม่เอาย่อมไม่คาดหวัง ในผลแห่งการกระทำนั้น เรียกว่า ทานแห่งบริสุทธิ์ ผู้ที่เป็นปกติ ไม่มีจิตใจที่เอนไหว ไปตามความดีใจความเสียใจความดีและความชั่ว บุญและบาป จิตเขา ย่อมไม่มีกังวล ไม่มีอาฆาตไม่มีพยาบาท เมื่อนั้นศีลก็มีอยู่แล้วในตัวโดยไม่ต้องสมาทาน เมื่อจิตของเขาละวางทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด ปัญญานั่นแหละล้วนๆย่อมปรากฏอยู่ ในขณะที่ปัญญาปรากฏ สมาธิก็มีอยู่แล้วในปัญญานั่น การแสวงหาใดๆก็จบลงที่นั่น ที่จิตนั้น ดังนั้น ความกลัวตายทั้งหลาย ความครั่นคร้าม ในสิ่งที่ตนเองปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองนั้นกลัว มันไม่เกิดมี ในจิตของ ผู้รู้ ที่เข้าถึงความแจ่มแจ้งนี้แล้ว ดังนั้นในขณะที่ผู้คนทั้งหลาย กำลังลุ่มหลงอยู่ ในความโลภความโกรธความหลง ในวัตถุสิ่งของ ในบุคคลในทรัพย์สินทั้งหลาย ขณะนั้น พุทธภาวะก็ไม่ได้หายไปจากเขา และเมื่อเขาตื่นขึ้น เพียงแค่เขาสำนึกตน เพียงแค่เห็นความจริง จิตมันจะกลับตาลปัตร จากความยึดมั่นมันจะกลายเป็นความรู้สึกที่ว่า ปล่อยวางเองโดยธรรมชาติโดยอัตโนมัติ วางโดยธรรมชาติ ไม่ใช่บังคับให้วาง ไม่ใช่พิจารณาให้วาง ไม่ใช่สวดมนต์ให้วางไม่ใช่แผ่เมตตาให้วาง แต่มันวางอยู่โดยธรรมชาติ เพราะความจริงได้ปรากฏแก่จิตอย่างเด่นชัด เพราะการพิจารณาความตาย ซึ่งความตายนี้ไม่เกิดไม่ดับ และซึ่งความตายนี้เป็นสมบัติแท้จริงของสรรพสัตว์ทั้งหลาย เมื่อทุกคนเมื่อผู้ใดรู้ว่าความตายนี้เป็นของเที่ยงแท้แก่จิตแล้ว ผู้นั้นย่อมผ่อนคลายและย่อมคลายความยึดมั่นถือมั่น ที่มีแต่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งหลายได้ ผู้นั้นย่อมละซึ่งความยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์สินทั้งหลาย ในลูกหลานในบริวาร ในอาณาจักรของตนลงเป็นที่สิ้นเชิง โดยไม่กลับเกิดขึ้นมากบฏในใจอีก เมื่อเรายอมรับอย่างจริงๆแล้ว โดยไม่เสแสร้งจากจิตว่า เราต้องตายเป็นแน่ บุคคลในโลกด้วยก็ต้องตายเป็นแน่ สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ก็ไม่ใช่ของใคร เรายอมรับจริงๆแล้วว่าความตายเป็นสมบัติของเรา ความ คำว่าจริงๆคือคำว่าไม่เสแสร้งนั่นเอง ถ้ายังเสแสร้ง ยังกดทวงโน้มหน่วงจิตใจว่า ยอมรับยอมรับ แต่ใจจริงๆนั้น ในส่วนลึกยังไม่ได้ยอมรับความจริงนี้ ยังมีความทุกข์อยู่กับการจากไปของผู้ตาย ยังมีความกลัวครอบงำจิตใจในยาม ฟ้ามืด ยามครั่นคร้าม ยังมีความเหงาหงอย เปล่าเปลี่ยวอยู่ในความรู้สึก เวลาอยู่ผู้เดียวท่ามกลางขุนเขา ดังนั้นความทะเยอทะยาน จึงเป็นอุปสรรค ของผู้ที่ยัง ไม่เห็นความจริงเหล่านี้ ความอยากความใคร่กระทั่งความ ปรารถนาต้องการในสิ่งทั้งหลายเพื่อตน ย่อมเป็นอุปสรรค ในการดำรงชีวิต พวกเขาเหล่านั้น ย่อมเป็นทุกข์เป็นกังวล อยู่กับความคิดของเขาเอง ซึ่งเขาไม่ปล่อยให้ชีวิตของเขาเองมีอิสรภาพ เพราะความยึดมั่นถือมั่น เพียง แค่เพื่อตนเท่านั้น เขาไม่รู้หรอกว่า เพียงแค่เปลื้องคำว่าเพื่อตนออก เขาจะพบ มหาสมบัติอันยิ่งใหญ่ ความสงบสุขอันยิ่งใหญ่มหาศาล ที่อยู่เบื้องหลังคำว่าเพื่อตน ทีนี้ท่านทั้งหลาย จงจำไว้ว่า พุทธภาวะนั้น ไม่ใช่ของผู้ใดผู้หนึ่ง พุทธภาวะนั้นเป็นสมบัติที่มีอยู่แล้ว ในสัตว์ทุกคนทุกตัวทุกตน ทุกชีวิต ท่านจงเป็นอิสระด้วยตัวของท่านเองเถิด ไม่ต้องเอาผู้อื่นเป็นตัวอย่าง ไม่ต้องเดินตามผู้อื่น จงเดินตามตัวเอง จงเป็นพุทธะของตัวเอง จงสั่งสอนตัวเอง และจงปลุกตัวเองขึ้น พุทธภาวะที่อยู่ภายในนี้แหละ จะเป็นผู้สอน จะเป็นผู้บอก จะเป็นผู้ ทำให้เราเห็นความสุขได้อย่างแท้จริง เห็นความสงบได้อย่างแท้จริง การเดินตามผู้อื่นนั้น ก็เป็นไปเพียงแค่ว่าความปรารถนา ความปรารถนา มันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่อ่อนแอ ของผู้ที่เข้าไม่ถึง และไม่รู้จักว่าจะเดินทางเส้นไหน จะเดินแบบใด แต่คนที่เราเดินตามนั้น บังเอิญว่าหากวันหนึ่ง เขาเดินทางผิด เราก็ย่อมผิดไปด้วย หากโชคดีเขาเดินทางถูก เราก็ถูกไปด้วย แต่ว่า เมื่อเขาเดินทางถูกแล้ว เราจะเดินทางถูกแบบเขาได้อย่างไร เพราะการเดินตามผู้อื่นนั้น เราจะเดินตามได้เพียงแค่ เพียงภายนอก ส่วนภายในของเราก็ยังด้นเดาปรุงแต่ง ไปตามสภาวะ ที่เราเข้าใจ จงปลุกพุทธภาวะ ทางสายกลาง ที่มีอยู่แล้วในสัตว์ทุกตัวทุกตน ของตัวเองให้ตื่นขึ้นเถิด แล้วท่านจะเห็นหนทางแห่งความสว่างอย่างแท้จริง ท่านจะยกมือทั้งสองข้าง ประนมขึ้นว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ได้อย่างเต็มอกเต็มใจ เพราะเห็นแจ่มแจ้งแล้วว่า พระพุทธเจ้าปรากฏอยู่ที่ใด พระธรรมเจ้าปรากฏอยู่ที่ใด พระสงฆ์เจ้าปรากฏอยู่ที่ใด นั่นแหละ คือที่ที่เราต้องไปสู่ที่ที่ตรงนั้น แสวงหาที่ที่ตรงนั้น แสวงหาที่ตรงนั้นให้เจอ แสวงหาพระพุทธเจ้า ที่ประทับอยู่ท่ามกลางจิตใจของเราให้เจอ อย่าเที่ยวเอาจิตเสาะแสวงหาพุทธะทางภายนอก ที่เราจะเจอก็เพียงพระพุทธรูป นิมิต การเพ่งการปรุงแต่ง การปรุงแต่งว่าพระพุทธเจ้าเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ อยู่ที่นั่นอยู่ที่นี่ แท้ที่จริงแล้ว มันก็แค่การปรุงแต่งอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง ซึ่งพุทธภาวะจริงๆแท้ๆนั้น อยู่ที่ความว่างเปล่านี้ตลอดกาล ท่ามกลางจิตใจตลอดกาลด้วย ผู้รู้คือรู้จิต จิตเห็นจิตจึงแจ่มแจ้ง เห็นจิตแล้วย่อมปล่อยวางได้ เพราะอะไร ทำไมเห็นจิตเห็นจิตจึงดับทุกข์ได้ ท่านทั้งหลายยังไม่เข้าใจคำนี้ เพราะคำว่าจิตเห็นจิตนั้น หมายถึงว่า จิตทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นเพียงมายา เมื่อเห็นข้อนี้อย่างแจ่มแจ้งแล้ว มันก็วางจิตลง ความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายทั้งปวง เป็นเพียงสิ่งที่เสกสรรและปรุงแต่งขึ้นของสังขารเท่านั้น ดังนั้นความรู้สึกนึกคิดทั้งหมดทั้งปวง จึงเป็นเพียงมายา รวมถึงคำว่าจิตด้วย มันก็มายาเท่ากัน เมื่อรู้เช่นนี้จิตปล่อยออกเลย ทิ้งเลย ทิ้งความรู้สึกเป็นเราเป็นเขาออกเลย เพราะอะไร เพราะรู้แล้วว่า สิ่งที่ยึดมาตลอดเวลา มันเป็นเพียงการปรุงแต่งขึ้น ความสงบแห่งพุทธภาวะมีอยู่แล้วในเราทั้งหลาย จงปลุกพุทธภาวะของตัวเองขึ้นมา จงเป็นอิสระด้วยตัวของท่านเอง กฎกติการะเบียบใดๆทั้งสิ้นข้อวัดข้อปฏิบัติ หลักปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาทั้งหมด ที่ทุกสำนักใช้ปฏิบัติกันนั้น เป็นเพียงคุณสมบัติ เป็นเพียงคุณสมบัติภายนอก ที่เมื่อเราพอใจจะปฏิบัติแบบใดก็อยู่ที่เรา เมื่อเราอยากเข้าสำนักเขา เราก็ต้องปฏิบัติแบบสำนักเขา เมื่อเราอยากเข้าสำนักพระพุทธเจ้า เราก็ปฏิบัติแบบพระพุทธเจ้า และเมื่อเราอยากปฏิบัติแบบพระพุทธเจ้าที่อยู่ในใจของเรา คือพุทธภาวะ เราก็ปฏิบัติตามที่เหตุปัจจัยนำไป เพราะพุทธภาวะนั้นย่อมว่างเปล่าบริสุทธิ์อยู่ทุกเมื่อ การกระทำใดๆย่อมไม่แปดเปื้อน เพราะความยึดมั่นถือมั่นได้สิ้นไปแล้วนั่นเอง เมื่อท่านพิจารณาเห็นแล้วว่าสมณวิสัย การบวชเป็นภิกษุ การบวชเป็นภิกษุณีเหมาะสำหรับจิตใจของท่าน และเกิดประโยชน์ที่จะกระทำสิ่งนั้น และท่านจะปฏิบัติตามพระธรรมวินัยได้อย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้เป็นการกล่าวตู่ว่าท่านเป็นผู้ทำลายพระศาสนา เมื่อท่านพร้อมที่จะปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ตามธรรมเนียมของพระธรรมวินัย ท่านก็จงไปสู่สำนักแห่งการอุปสมบทเถิด แต่หากว่าเมื่อท่านพิจารณาแล้ว พระอยู่ที่ใจ วินัยอยู่ที่การปฏิบัติ ท่านพอใจที่จะอยู่แบบใดท่านก็อยู่ไปเถิด เพื่อไม่ให้เกิดการกระทบ เราอย่าได้เพ่งโทษผู้อื่น เราอย่าได้ไปให้ความหมายความเห็นของผู้อื่นว่าเป็นอะไร เพราะทุกคนมีกรรมเป็นของของตน ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เป็นไปตามกรรม ไม่ต้องไปตำหนิใคร ทุกอย่างเป็นไปตามกรรมจริงๆ เมื่อใดที่เราตกอยู่ในสภาวะนั้น หากเราเห็นโทษเขา ถ้าเราอยู่ในสภาวะนั้น แบบเขาเราอาจจะปฏิบัติแบบเขาก็ได้ ดังนั้นจงให้โอกาส จงให้อภัย จงให้อภัยตนเอง ผิดแล้วกลับตัวได้ ล้มแล้วลุกได้ ผิดแล้วผิดอีก ก็กลับตัวได้กลับตัวอีก สำนึกได้สำนึกอีก ไม่มีคำว่าสายเกินไป ไม่มีคำว่าช้าเกินไป ทุกอย่างอยู่ที่ตรงนี้ เวลานี้ ตอนนี้ ตอนนี้ เวลานี้ คิดได้เวลานี้ ทำได้เวลานี้ ขึ้นอยู่กับเหตุกับปัจจัย อะไรคือประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นต่อโลก อะไรคือประโยชน์ นั่นแหละ พระอรหันต์ท่านทำ อะไรที่เป็นอุปนิสัยของท่าน ท่านทำ ท่านเกื้อกูล เช่นการสั่งสอนบ้าง การโปรดบ้าง การแผ่เมตตาบ้าง สรรพสัตว์ทั้งหลายมีหลายภพหลายภูมิ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ดังนั้นท่านก็แผ่ได้ทั้งภายนอกภายใน บางองค์ท่านอาจจะไม่ได้ออกมาสั่งมาสอน แต่ท่านก็โปรดภาคทิพย์ โปรดพวกเทวดา โปรดพวกผีปีศาจทั้งหลาย เปรตอสุรกายทั้งหลาย ท่านก็โปรดอยู่ภายใน ตามแต่บุพกรรมของท่านจะเกื้อกูลไปกับสิ่งใด อันนี้เรียกว่าเป็นไปตามกรรม เป็นไปตามเหตุ เป็นไปตามปัจจัย เป็นไปตามอุปนิสัยที่สั่งสมมา แต่อย่างไรก็ตามเนื้อหาแห่งธรรม อยู่ที่พุทธภาวะ อยู่ที่การปล่อยวางได้ การไม่ยึดมั่นถือมั่น ในตัณหาในกิเลส ไม่เกิดความกลัวแล้ว เมื่อท่านพร้อมที่จะเป็นพระพุทธเจ้าของตนเอง ท่านก็จงโปรดตนเองให้ถึงที่สุดเถิด ให้เป็นอิสระด้วยตนเอง หากท่านพร้อมที่จะไปสู่สำนักต่างๆ ท่านต้องทำตามกฎระเบียบของเขาอย่างเคร่งครัด โดยไม่มีทิฏฐิอยู่ในจิตใจ จำไว้ว่าการเพ่งโทษเป็นบาปมหันต์ และแสดงถึงความอ่อนแอของจิต แสดงถึงสิ่งที่ต้อยต่ำสำหรับผู้ที่ยังเข้าไม่ถึงพุทธภาวะ ผู้ที่เข้าถึงแล้วย่อมไม่เพ่งโทษ ไม่โกรธเคือง ในการกระทำของผู้อื่น